เทรดขาดทุนจัดการอารมณ์ยังไงดี ก่อนจะดูเนื้อหาในคลิปครับผมมีของดีมาฝาก ถ้าคุณครับกำลังมองหาโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือได้ และเปิดให้บริการมากว่า 15 ปี XM เป็นโบรกเกอร์ระดับโลกที่เทรดเดอร์ทั่วโลกไว้วางใจ และที่สำคัญแค่เปิดบัญชีก็รับโบนัสฟรีๆไปเลย 30 เหรียญ โดยไม่ต้องฝากเงินแม้แต่บาทเดียว ใครที่ยังไม่มีบัญชีครับรีบเลย โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ไม่มีเทรดเดอร์คนไหนครับไม่เคยขาดทุน ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหน หรือมีระบบดีแค่ไหนก็ตาม การขาดทุนครับคือส่วนหนึ่งของการเทรดที่ทุกคนต้องเจอ และเป็นสิ่งที่ไม่ได้แย่เลยนะครับ แต่หลังจากที่เราขาดทุนไปแล้วครับ ตรงนี้แหละที่จะทำให้พอร์ตของเราอยู่รอด เพราะมันจะคอยเตือนเราอยู่เสมอทุกครั้งที่เทรด ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการขาดทุนเป็นเรื่องปกติ เทรดเดอร์มือใหม่ครับมักคิดว่าการเทรดที่ดีจะต้องชนะทุกไม้ แต่ความจริงคือไม่มีใครทำได้หรอกครับซึ่งในการเทรดที่ดีจริงๆครับแค่ต้องให้กำไรเฉลี่ยต่อครั้งมากกว่าขาดทุนเท่านั้นเอง มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ เมื่อเราขาดทุนครับจะจัดการอารมณ์ยังไง เรื่องแรกเลยนะครับ อย่าปล่อยให้อารมณ์แก้ปัญหา เวลาขาดทุนครับ สิ่งแรกที่มักจะเกิดเลยก็คือความรู้สึกอยากเอาคืน นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเทรดโดยไม่มีสติ ซึ่งอันตรายสุดๆเลยนะครับ เราจะรู้สึกโกรธเสียดายและมักจบลงด้วยการเปิดไม้ใหญ่กว่าเดิม ทำให้พอร์ตแตกในที่สุดนะครับ ให้จำไว้ว่าความโกรธไม่เคยชนะตลาดได้ และยิ่งทำให้เราแพ้เร็วขึ้นอีกด้วยนะครับ หยุดเทรดทันทีเมื่อเริ่มไม่มั่นใจ หนึ่งในสัญญาณอันตรายของเทรดเดอร์ เมื่อเริ่มไม่มั่นใจ อยากแก้แค้นตลาด และรู้ตัวว่ากำลังเทรดโดยใช้อารมณ์อยู่ ให้หยุดทันทีนะครับ เพราะการหยุดไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการ save ทุน และรักษาสติให้เราพักจากหน้าจอเดินออกไปข้างนอก หรือไปทำอย่างอื่นสักพักหนึ่งก่อน เมื่อเริ่มสงบแล้วครับ ค่อยกลับมาเปิดกราฟใหม่ จะรู้สึกได้ว่าใจเรานิ่งขึ้น และมองกราฟได้ชัดมากขึ้นนั่นเอง ใช้แผนเทรดในการควบคุมอารมณ์ แผนเทรดครับจะช่วยให้เราตัดสินใจด้วยเหตุผล แทนที่จะใช้ความรู้สึกและอารมณ์ สิ่งที่ควรมีในแผนเลยคือเหตุผลการเข้าออกออเดอร์ จุด stop loss และจุด take profit ความเสี่ยงต่อไม้ เป้าหมายกำไรต่อวันต่อสัปดาห์ อันนี้อยู่ที่เราจะตั้งนะครับ และเมื่อเรามีแผนที่ชัดเจนแล้วครับ มันจะช่วยให้เราควบคุมอารมณ์ได้ เพราะมันคือสิ่งที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าเราขาดทุนครับ ก็ยังมีโอกาสแก้ตัวจากทุนที่เหลืออยู่นั่นเอง ยอมรับและบันทึกทุกการขาดทุน หลังจากเราปิดออเดอร์แล้วครับ ให้ทำการบันทึกผลการเทรดไว้ เพื่อทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้นในการเข้าออเดอร์ครั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเทรดสวนเทรนแต่ไม่ยอมรับ ไม่เข้าตามระบบหรือฝืนเทรด รีบเข้าออเดอร์โดยไม่มีแผน การบันทึกครับจะช่วยให้เราเห็นความผิดพลาดซ้ำๆของเราเอง และเมื่อรู้ว่าอะไรคือจุดอ่อน เราก็แค่ปรับการเทรดให้ดีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็เริ่มจับทางได้บ้างแล้วแหละ และข้อสุดท้ายครับ การพัฒนาจิตใจให้พร้อมในการเทรด อย่ามองข้ามเลยนะครับ เพราะการพัฒนาจิตใจ จะช่วยให้เราอยู่ในสนามของอารมณ์ได้ดี เราต้องฝึกรอตอนที่กราฟยังไม่ถึงจังหวะ และฝึกยอมแพ้ตอนที่ระบบบอกให้ตัดขาดทุน เพราะเทรดเดอร์ที่ดีครับ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยขาดทุน แต่คือคนที่ขาดทุนได้โดยไม่เสียสติ ทุกครั้งที่เราจัดการอารมณ์ได้ ก็จะรักษาพอร์ตไปได้อีกนานๆเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีจัดการอารมณ์ตอนที่ผมเทรดขาดทุน ซึ่งเพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้กันได้เลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับกับในเรื่องของเทรดขาดทุนจัดการอารมณ์ยังไงดี หากเพื่อนคนไหนมีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ